ถึงแม้ว่าเรือใบสีฟ้าจะไม่มีหน้าเป้าอาชีพอยู่ในทีมหลังจากเซร์คิโอ อาเกโรย้ายออกจากสโมสรไปแล้วแต่กระนั้นนะครับเป้าหมายแรกของเป๊ปกวาดิโอลาในช่วงเปิดตลาดนักเตะเดือนมกรากลับไม่ใช่แฮร์รี่เคนหรือฮาแลนด์หัวหอกระดับท็อปของยุโรปแต่มันกลับกลายเป็นฮูเลียน อัลวาเรซกองหน้าจากริเวอร์เพลทวัย 21 ปีที่เรือใบสีฟ้าซื้อมาร่วมทีมแบบล่วงหน้าหลายคนคงงงและก็เกาหัวว่าไอ้นี่เป็นใครทำไมเป๊ปกวาดิโอลาถึงตัดใจคว้าตัวมาร่วมทีมแต่หากไปติดตามโปรไฟล์บอกเลยว่าไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยไอ้นี่เคยตกเป็นข่าวกับแมนยูมาสักพักใหญ่แล้วแต่ปีศาจแดงดีแต่ป้อล่อไม่เป็นเอาเป็นว่าก่อนที่อัลวาเรซจะโด่งดังไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเด็กหนุ่มรายนี้กันหน่อยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนมีฝีตีนน่าจับตามองอย่างไร โดยฮูเลียน อัลวาเรซนะครับเกิดในหมู่บ้านเล็กๆแห่งเมืองเคาชินใจกลางรัฐกอร์โดบาประเทศอาร์เจนตินาโดยเด็กหนุ่มคนนี้นะครับมีชื่อเสียงกระฉ่อนตั้งแต่อายุยังน้อยสมัยหัดตั้งไข่บนเส้นทางลูกหนังกับแอตเลติโกเคาชินเพราะด้วยฝีเท้าที่เหนือกว่าวัยเด็กเดียวกันโดยมีความอัจฉริยะของเขาเริ่มแพร่กระจายไปทั่วจนได้รับคำเชิญจากเรอัลมาดริดหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกให้ไปทดสอบฝีเท้าซึ่งอัลวาเรซตอนอายุ 11 นะครับโชคชะตาก็นำพาให้เขาได้มาฝึกซ้อมกับเรอัลมาดริดเจ้าหนูรายนี้แสดงให้เห็นว่าโปรไฟล์ที่ได้รับไม่ใช่ของปลอมทำเหมือนเพราะจาก 5 นัดที่ลงสนามกับเรอัลมาดริดนะครับพี่แกยิงไป 2 ประตูจาก 5 นัดพร้อมช่วยราชันน้อยผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศและเอาชนะเรอัลเบติสคว้าแชมป์เยาวชนได้เมื่อ 10 ปีที่แล้วแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าโชคชะตาจะนำพาอัลวาเรซมาสู่เรอัลมาดริดแต่แล้วบุญพาวาสนาไม่อาจจะทำให้บรรจบกันได้เพราะว่านโยบายของราชันชุดขาวระบุไว้ว่าหากจะเซ็นสัญญานักเตะต่างชาตินอกจากครอบครัวจะต้องย้ายมาทำงานแล้วจะต้องรอให้อัลวาเรซอายุ 13 ปีเป็นอย่างน้อยแต่ตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ 11 ขวบยังเด็กเกินไปที่จะเซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนมาดริดทำให้ความฝันจะซบตักยักษ์ใหญ่ลาลิก้าสเปนฝันสลายไปในพริบตาซึ่งกุสตาโวคุณพ่อของอัลวาเรซนะครับเล่าถึงความหวังครั้งนั้นที่ลูกชายไม่ได้เซ็นสัญญากับมาดริดไว้ว่า
ผมจำได้ว่ามันเป็นลูกมันเป็นความฝันของลูกชายผมถ้าหากเขาสามารถอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปได้พวกเราก็เป็นครอบครัวที่ทำงานหาเช้ากินค่ำตัวผมทำงานอยู่ในบริษัทธัญพืชครับส่วนมาเรียน่าเมียผมเนี่ยก็เป็นครูอยู่โรงเรียนอนุบาล
เมื่อสุดท้ายแล้วไม่สามารถซบตักมาดริดได้ก็ต้องแบกความฝันกลับไปบ้านเกิดอาร์เจนตินาเหมือนเดิมซึ่งหลังจากอกหักกับมาดริดนะครับทางอัลวาเรซได้เดินทางไปทดสอบฝีตีนกับโบคาจูเนียร์มาด้วยแต่สุดท้ายก็มาลงเอยกับคู่อริอย่างริเวอร์เพลทยักษ์ใหญ่จากลีกอาร์เจนตินาเมื่อปี 2016 ซึ่งเจ้าหนูอัลวาเรซก็ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ปีถูกผลักดันขึ้นสู่ชุดใหญ่จนได้แม้ว่าในช่วงแรกกับริเวอร์เพลทนะครับเจ้าตัวจะมีฐานะเป็นแค่อะไหล่สำรองได้ลงสนามไม่เยอะมากมายนักแต่กระนั้นเจ้าตัวอยู่ในชุดที่คว้าแชมป์โคปาลิเบร์ตาดอเรสเมื่อปี 2018 และฟุตบอลถ้วยในประเทศอีกหนึ่งสมัยเมื่อเขาสั่งสมประสบการณ์มาเต็มเปี่ยมฮูเลียน อัลวาเรซก็ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่กับริเวอร์เพลทแบบเต็มตัวในปี 2021 เขากลายเป็นตัวดาวซัลโวประจำทีมยิงประตูใส่คู่แข่งถล่มทลายตลอด 28 นัดที่แกยัดไป 20 ประตูช่วยพาริเวอร์เพลทคว้าแชมป์ลีกแดนฟ้าขาวครั้งแรกในรอบ 7 ปีพร้อมมีดีกรีเป็นดาวซัลโวของลีกอีกต่างหากเท่านั้นยังไม่พอเพราะด้วยผลงานอันสุดยอดกล้วยทอด 2 ถุงของฮูเลียน อัลวาเรซที่ทำไว้กับริเวอร์เพลทเมื่อปี 2021 มันส่งผลให้เจ้าตัวนะครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกทวีปอเมริกาใต้มาครองโดยมีคะแนนโหวตเอาชนะทั้งกราเบียลบาโบซ่าหัวหอกจากฟลาเมงโกและกุสตาโวโกเมสเซนเตอร์แบ็กจากพอลไมรัสยิงเยอะขนาดนี้ก็แน่นอนแหละครับว่าอัลวาเรสถนัดเล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแต่ก็ถอยตัวเองลงมาเล่นกองหน้าตัวต่ำได้โดยในปี 2021 รวมทุกรายการนะครับเจ้าหนูวัย 21 ปีฟอร์มแรงกระฉุดแบบไม่อยู่หลังซัดไป 24 ประตูกับ 18 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 46 นัดนับว่าเป็นสถิติที่โคตรเวอร์วังมากอย่างไรก็ตามสมัยที่อัลวาเรสนะครับถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ของริเวอร์เพลทและเริ่มได้โอกาสลงสนามอยู่บ่อยๆเมื่อปี 2020 ช่วงยุคมาเซโลกาลาโดเขาถูกส่งลงตำแหน่งปีกขวาเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ายุคนั้นสโมสรมีตัวเลือกในเกมรุกมากมายและหลายคนอาจจะไม่ทราบมาก่อนว่าจริงๆแล้วฮูเลียน อัลวาเรซเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอาร์เจนตินาชุดคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2021 ดังนั้นหมายความว่าเจ้าตัวเคยได้ฝึกซ้อมได้เล่นร่วมกับ Messi ซูเปอร์สตาร์ของทัพฟ้าขาวมาแล้วแต่น่าเสียดายที่ทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับอัลวาเรซได้รับโอกาสลงสนามเพียง1นัดซึ่งลงเป็นตัวสำรองในเกมที่อาร์เจนตินาถล่มเอาโบลิเวียไป4-1 ส่วนที่เหลือมีชื่ออยู่บนสำรองทั้งหมดอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนั้นเจ้าหนูรายนี้ก็ถูกเรียกติดทีมฟ้าขาวมาตลอดแต่ก็ยังเป็นตัวสำรองรอแค่เวลาได้รับโอกาสเป็นตัวจริงก็เท่านั้นและถ้าหากว่าใครเป็นแฟนบอลแมนยูนะครับน่าจะได้เคยได้ยินชื่อของฮูเลียน อัลวาเรซมาสักพักใหญ่แล้วเพราะด้วยผลงานและโปรไฟล์ที่ร่ายยาวมาก่อนหน้านี้ไม่แปลกหรอกครับว่าทำไมปีศาจแดงถึงตกเป็นข่าวว่าอยากได้ตัวเพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวนะครับผมมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ21ล้านปอนด์นับว่าถูกมากๆหากเทียบกับฝีตีนและอายุการใช้งานแต่กระนั้นนะครับผมแมนยูดันปล่อยให้ฮูเลียน อัลวาเรซเป็นเพียงแค่นักเตะที่ให้ความสนใจไม่ยอมลงมือเดินหน้าเซ็นสัญญามาร่วมทีมสงสัยจะปล่อยให้เป็นตำนาน48ชั่วโมงไปอีกหนึ่งทางที่มีข่าวรายงานว่าอัลวาเรซนะครับก็ปันใจอยากมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเพราะว่าในประวัติศาสตร์สโมสรแมนยูนะครับผมมีนักเตะอาร์เจนตินามาค้าให้กับปีศาจแดงหลายคนไม่ว่าจะเป็นเวรอนกราเบียลไฮเซ่มาร์กอสโรโฮคาร์ลอสเตเบสซึ่งแมนยูเองก็ปล่อยให้เพชรที่ยังไม่เจียระไนหลุดลอยไปซะอย่างนี้เนื่องจากสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาตัดสินใจจ่ายค่าฉีกสัญญาคว้าตัวฮูเลียน อัลวาเรซมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยมีข้อผูกมัดกับทีมเป็นเวลา5ปีเต็มๆเพื่อเอามาเจริญรอยตามเซคิโอเกลโรตำนานของอาร์เจนตินาโดยจะย้ายมาอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้าอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์หน้านี้เรียกได้ว่าแมนซิตี้ได้ดาวรุ่งนรกแตกมาประดับทีมอีกคนส่วนแมนยูก็แสดงให้เห็นอีกครั้งเลยนะครับว่าพวกเขาดีแต่ป้อล่อไม่เป็นปล่อยให้คู่อริรวมเมืองคว้าของดีไปอยู่กับทีมในที่สุดและนี่คือขอบสนามหามมาแนะหากดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากขอบสนามนะครับ